สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดสหกรณ์ตอนเย็นครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้านขนมปังนะครับ มากมายหลายเมนูกันทีเดียว ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ คุณง้วนอาหารทะเลแปรรูปมหาชัยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับโอ้เริ่มจาก ปลากระป๋องก็มีนะ ขายยังไงคุณแม่ค้าปลากระป๋อง
โลละ90
โลละ90นะโอเค ทาโร่ก็มีนะ20 บาท
ใช่
นอกนั้นก็เป็นขนมนะ
อันนี้จะโดน
เยอะเลยทีเดียว
อันไหนจ้าอันไหนครับน้องดูก่อนละจ้า อันไหนจ้าหนูว่าพี่
ขนมปังพิซซ่า โอ้โห สวัสดีคุณแม่ค้านะครับ เดี๋ยวแนะนำหน่อยครับมีอะไรบ้างเนี่ย ขนมปังไส้อะไรครับผม
อ๋ออันนี้มีไส้กรอกพี่หมูหยองแล้วก็สังขยาเนยสดจ้ะ
ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย
ซ่าอันนี้เอแคร์อันนี้พิซซ่า เอแคร์และช็อกบอล
เอแคร์ตัวนี้เป็นอะไรฮะเนี่ย
อันไหนคะ
เนี่ย
อันนี้ช็อกบอลค่ะ
อ๋อเท่าไหร่เนี่ย
จ้า อันนี้20 บาทค่ะ
20 บาท20 บาททั้งร้านไหมเนี่ย
จ้ะ ใช่จ้ะ
โอเค
อันนี้ 25อันนี้10 บาทอย่างเดียว
อ๋ออันนี้10 บาทมี10 บาทด้วยอ๋อโอเคมีขนมเค้กด้วยนะขนมเค้กขายไงคุณแม่ค้า
10 บาทพิซซ่า จ้าจ้า ไหนคะ อันนี้ชิ้นละ20 บาทค่ะ
อ๋อชิ้นละ20 บาทนะ
อันนี้ก้อนนี้เป็นครึ่งปอนด์50
ครึ่งปอนด์ 50นะพวกนี้นะ
อันนี้ก็คือ20 บาทหมดเลย
โอเค เดี๋ยวเรามาดูฮะโอ้โห ตรงนี้20 บาทหมดเลยนะ นี่เยอะเลยฝอยทองก็มี เยอะเลยฮะเพื่อนๆดูเอาแล้วกันครับผม เดี๋ยวคุณแม่ค้า ขายวันไหนบ้างครับเนี่ย
วันจันทร์วันเดียวค่ะ
วันจันทร์ค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับผม
อาทิตย์หน้ามีนะข้าวแกง
นี่คลุกน้ำตาลกันที่นี่เลยนะ
พวกน้ำตาลมาใส่ที่ร้านจ้ะพี่
ครับผม แล้วทางร้านมีบริการขายส่งไหมฮะ
อ๋อแล้วแต่ส่วนน้อยอะค่ะแต่ก็มีรับเหมือนกันส่วนมากสั่งเค้กสั่งอะไร
อืม อ๋อเรามีเบอร์โทรไหมฮะเผื่อเพื่อนๆสนใจ
จ้า อ๋อก็มีค่ะ
บอกได้เลยครับผม ครับ ครับ
081-190-3624จ้า
ครับแล้วขายที่นี่วันไหนบ้างครับ
เป็นวันจันทร์วันเดียวค่ะพี่
เวลากี่โมงครับ
ประมาณมาช่วงถ้าคนเรามาตั้งร้านประมาณบ่าย 2เนี่ยคนจะออกกันเริ่มประมาณ4 โมง5
ถึงกี่ อ๋อแล้วเราเลิกกี่โมงฮะอ๋อทุ่มหนึ่งนะโอเค
โมงเนี่ยเริ่มประมาณทุ่มหนึ่งจ้าจ้า ค่ะ
คุณพ่อค้าครับเดี๋ยวผมรบกวนนิดนึง
จ้ะ
อย่างเราขายเนี่ยวันได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับผม
ประมาณ3,000 บาทอะค่ะ
3,000 กว่าบาทโอ้แล้วรายได้ครึ่งๆไหม
จ้ะๆๆครึ่งน่ะค่ะ
ครึ่งๆเลยไหม
ครึ่ง แล้วแต่บางวันถ้าเราทำเยอะเราก็ได้เยอะอะค่ะก็ได้ครึ่งหนึ่งมันแล้วแต่ด้วยจ้ะ
ครับผม โอเค เดี๋ยวไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ
จ้ะ
คุณแม่ค้าทั้งสองคนเลยนะครับครับผม
ขอบคุณจ้ะ จ้ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับครับผม ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับผม ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับขนมปังครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม